เอนเบาะนั่งคุณให้พร้อม เพราะเราจะเอาหนังและซีรีส์โดนๆจนคุณไม่อยากลุกไปไหน มาเล่าให้ฟังคำเตือน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราชาวเอนเบาะด้วย หนังที่จะมาเล่าในวันนี้ This Means War สงครามหัวใจคู่ระห่ำพยัคฆ์ร้าย เปิดตัวมาอย่างเท่กับคู่หูสายลับสุดหล่อ โดยมีภารกิจให้พวกเขาทำคือ เข้าสกัดและจับกุมสองพี่น้องไฮริช โดยผมจะเรียกคนนี้ว่าพี่ทักษ์ส่วน FDR ก็พี่เท่ละกันนะครับ ถึงทั้งคู่จะมาทำงานแต่ก็ขอแวะหลีสาวกันสักนิดหนึ่ง สองพี่น้องไฮริชมาถึง แต่การจับกลุ่มดันพลาดทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้น สุดท้ายเขาไม่สามารถจับพี่น้องไฮริชได้ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าฉากนี้ คนที่เป็นน้องได้ตกตึกใต้ ส่วนคนพี่เนี่ยหนีรอดมาได้ พี่ทักษ์และพี่เท่ถูกหัวหน้าของเขาสั่งกักบริเวณ เพราะว่าภารกิจต้องปลอมตัวเข้าไปจับ แต่พวกเขาดันทำพลาด จนมีคนเสียชีวิต ต่อมาพี่ทักษ์ก็ได้มาหาโจซึ่งเป็นลูกชายของเขา โจกำลังเรียนเทควันโดอยู่ เขาดูไม่ค่อยภูมิใจในตัวพ่อสักเท่าไหร่ เพราะต่อสู้เนี่ยก็ไม่เป็น เป็นได้แค่คนขายตั๋ว ตอนนี้เราจะได้รู้ว่าพี่ทักษ์ปิดบังเรื่องที่เขาเป็นสายลับกับลูก และเคที่ที่เป็นภรรยาเก่าของเขาเอาไว้ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ พี่ทักษ์ของเราเนี่ยก็อยากจะมีแฟนเลยเล่นแอปหาคู่บนอินเทอร์เน็ต แล้วเขาก็ได้นัดพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลอเรน หลังจากที่พวกเขาเดทกันเสร็จ ลอเรนได้บังเอิญไปเจอกับพี่เท่ในร้านเช่าหนัง พี่เท่ของเราก็เหมือนจะชอบลอเรนขึ้นมา แต่เธอก็ดูไม่สนใจและไม่เล่นด้วย เขาจึงใช้ความเป็นสายลับไปแฮกข้อมูลตามเจ๊ลอเรนถึงที่ทำงาน แล้วก็หว่านล้อมด้วยเทคนิคการตื้อแบบมืออาชีพ จนได้ไปดินเนอร์ด้วยกัน กลับมาที่สำนักงาน พี่ทักษ์และพี่เท่ได้พูดคุยว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกใจ ตอนนี้เขาทั้งคู่ได้รู้ความจริงว่า พวกเขานั้นชอบผู้หญิงคนเดียวกัน แต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เขาตกลงกันว่าจะแข่งกันจีบ และให้เจลอเรนเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ด้วยความที่เป็นสายลับจะจีบแบบธรรมดาได้ไง ทั้งสองคนเนี่ยก็แอบเอากล้องและเครื่องดักฟังเข้าไปติดในบ้านของเจลอเรน และยังให้ทีมงานคอยสอดส่องเอาไว้ เพื่อเป็นข้อมูลในการจีบ เฮ้ยนี่มันสายลับหรือโรคจิตกันวะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือหนังสายลับ ทั้งคู่ได้รับภารกิจให้ไปจับตัวไอแวนและไฮริชที่รอดมาได้จากครั้งก่อน พวกเขาทั้งคู่ปลอมตัวไปในบ่อนของไอแวนและได้พูดคุยกับเขาเพื่อที่จะจับตัวได้ง่ายขึ้น แต่พี่เท่ของเราก็ดันพูดขึ้นมาว่า เขาเนี่ยเคยเป็นเพื่อนของเขาไฮริชมาก่อน ไอแวนก็เลยจับพิรุธได้ เขาเลยพูดขึ้นมาว่า
พอจะมีสัก200ไหม
ทุย ผมล้อเล่น ไอแวนเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าไฮริชมันไม่มีเพื่อน หลังจากนั้นก็นัวกันสิพี่ พี่ทักบอกเปิดก่อนได้เปรียบ แล้วก็ได้เปรียบจริงๆด้วย สุดท้ายก็สามารถจับตัวไอแวนเอาไว้ได้ พอกลับมาถึงที่ทำงานยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ทั้งคู่ก็ได้ไปดักฟังเจ๊ลอเรนกันต่อ โดยที่เจ๊ลอเรนเนี่ย เธอชอบที่จะเมาเรื่องเขาทั้งสองคน ให้เพื่อนเธอฟังอยู่เสมอ เข้าทางสิทีนี้พี่ทักและพี่เท่ของเราก็จัดชุดใหญ่ประเคนทุกอย่างที่เธอชอบและสนใจ ทั้งยังปรับปรุงตัวเองในเรื่องต่างๆที่เธอไม่ชอบอีกด้วย ในช่วงนี้คุณจะได้เห็นความตลกและเฮฮาที่สายลับทั้งสองเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์สุดไฮเทคมาขัดขวางกันเอง แต่นานวันเข้า การขัดแข้งขัดขาขัดรถขัดเรือดำน้ำนานวันเข้า การขัดแข้งขัดขาก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนพี่ทักและพี่เท่เริ่มที่จะผิดใจกัน ทั้งคู่ก็ได้เริ่มมีปากเสียงกัน ขนาดที่ว่าไม่สามารถทำงานในทีมเดียวกันได้อีกแล้ว โอ้โห เรื่องผู้หญิงแม่งเรื่องใหญ่จริงๆ แต่เรื่องดราม่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับฝ่ายชายเพียงฝ่ายเดียว ทางลอเรนเองก็หนักใจเป็นอย่างมาก เธอนั้นไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใคร เพราะทั้งคู่ก็ต่างมีดีในแบบของตัวเอง ในคืนนั้นเอง พี่เท่สังเกตเห็นว่ามีคนสะกดรอยตามลอเรน ซึ่งคนคนนั้นเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นใด เขาก็คือไฮริชนั่นเอง ลืมกันไปหรือยังครับเพื่อนๆ ว่าหนังเรื่องนี้มันมีตัวร้าย ในวันถัดมา พี่เท่ได้เข้าไปคุยกับพี่ทักที่กำลังกินข้าวเที่ยงกับลอเรนอยู่ พี่เท่เนี่ยเตือนพี่ทักว่าพวกไฮริชเนี่ยมันกำลังสะกดรอยตาม แต่พี่ทักก็ไม่เชื่อ คิดว่าพี่เท่กุเรื่องขึ้นมา เพราะต้องการที่จะขัดขวาง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันยกใหญ่ จนร้านอาหารเละตุ้มเป๊ะ ในตอนนั้นเองลอเรนก็ได้รู้ว่าพี่ทักและพี่เท่ของเรานั้นรู้จักกัน เธอผิดหวังในตัวพวกเขามาก และเดินออกจากร้านไป ยังไม่ทันจะได้ไปไหน ไฮริชมันก็เข้ามาลักพาตัวลอเรนไป และเรียกให้สายลับไปเจอเขาที่โกดังแห่งหนึ่ง แต่จะมีหรือที่สองสายลับจะยอมให้มันเกิดขึ้น พวกเขารีบขับรถตามไป การไล่ล่าบนถนนใหญ่ใจกลางเมืองเกิดขึ้น เหตุการณ์ยิงสนั่นลั่นเมืองได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่ว ทั้งคู่สามารถช่วยลอเรนเอาไว้ได้ แต่ก็ไปจนมุมที่สะพานขาดบนไฮเวย์ ส่วนไอริชเนี่ยก็ขับรถขึ้นมาเตรียมจะพุ่งชน พี่ทักและพี่เท่ยิงสกัดรถไอริชพลิกคว่ำและเสียหลักพุ่งมาทางพวกเขา ในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ลอเรนจะต้องเลือกว่าจะกระโดดไปทางใคร ระหว่างพี่ทักและพี่เท่ และสุดท้ายเธอก็ได้เลือกพี่เท่ เหตุการณ์ความวุ่นวายจบลง พี่เท่ก็ได้ลงเอยกับลอเรน ส่วนทางพี่ทักเขาก็ได้กลับไปคืนดีกับเคที่ เรื่องก็จบลงด้วยดี พี่ทักกับพี่เท่ก็ได้คืนดีกัน ในตอนจบเนี่ย พี่เท่ก็ได้สารภาพไปว่า เขาเคยนอนกับเคที่ก่อนที่เธอจะมาคบกับพี่ทัก ความอลเวงวุ่นวายระหว่างสายลับทั้งสองจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง หนังจบแล้วก็เอนเบาะขึ้นมาได้ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจอยากดูต่อ ก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเล่าหนังเรื่องอะไรให้ฟัง พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆ เข้าใจไหม